อยากได้เช90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเราอีกสักคลิปหนึ่งเราจะกลับแล้วตากล้องจะกลับแล้วเพราะว่า พี่ขาวก็น่าจะเสร็จเราสักคลิปนี้กันสักคลิปหนึ่ง อันนี้ใครติดต่องานก็ได้นะคะกูขาวติดต่อไปได้เลยรับงานทั่วภูเก็ตเลยนะคะ อยู่มุดดอกขาวทางไปสนามบิน เดี๋ยวบอกเบอร์โทรให้อีกครั้งนะคะ คุณเยอะ 087 469 9065 นะคะ ขาวสาย 087 469 9065 ติดต่องาน ทั่วภูเก็ตเลยนะคะรับงานทั่วภูเก็ต อันนี้ก็ โทรไปสอบถามได้ จ้ะ พรวนดินตัดหญ้า ลงจานทำได้ทุกอย่างค่ะพี่ขาว คุยง่าย ใจเย็น อ๋อยร้อน ตอนนี้ก็เดี๋ยวปลูกนิดนึงเลยเดี๋ยวตากล้องต้องกลับแล้วจริงๆอยากจะเดินไปเหลือเกินแล้วกลัวแต่กลัวหมา ตอนแรกบอกจะกลับก่อนไม่ได้แล้วค่ะน่าจะต้องเกาะท้ายรถเจ้าส้มไปหรือเปล่า ค่อยออกไป ออกข้างนอก เกาะท้ายออกไปข้างนอก นอกทาง กลัวน้องหมา คิดไปคิดมาไม่เอาเดี๋ยวถ้าเดินไปคนเดียว ปวดหัว ส้มซ่ารับงานหนักเลยวันนี้ อ๋อ เดี๋ยวต้องโทรหาช่างบอยหายป่วยหรือยัง ยังกี่เที่ยวอีก2 เที่ยวโอ้ ร้อนจังเลยนะคะเนี่ยอันนี้นี่เดือนเข้าเดือนกุมภาใช่ไหม กุมภาเองนะยังไม่ถึงเมษาดีใจแบบโอ้โหมีความรู้สึกว่า ร้อนแรงแห้งแล้งเหลือเกิน ร้อนมาก ใบมีดหน้าพี่ขาวยาวนะ ฝุ่นแล้วตากล้องก็ยืนรับฝุ่น ฝั่งเนี้ย มีหินด้วยนะได้ยินเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบ พื้นที่มันแคบ หวาดระแวงหมดแล้วค่ะตอนนี้ได้ยินเสียงอะไรก็นึกว่าเสียงหมา ตะกี้นะมันยืนอยู่ข้างหลังตากล้อง เสียวขาแป๊บเลย แล้วมันเดินมาพันขาเฮ้ยน่ากลัว น่ากลัวมาก ไม่ใช่กระแดนะคะจริงๆอ่ะ เลี้ยงหมา เลี้ยงอยู่แต่ว่ากับหมาไม่คุ้นเคยแล้วหน้าตาเขาน่ากลัวแต่ก็ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้กลัว ตอนเด็กๆเคยโดนกัดอยู่ ป้าข้างบ้านแกเลี้ยงหมาหมาดุมาก มันก็ไม่ถึงกับข้างบ้านอ่ะบ้านห่างไปทั้งสองหลัง แต่กล้องจะเดินไปปากซอย เดินเดินไปเขาเลี้ยงหมาดุเราเดินอยู่บนถนนนะคะแต่บ้านหมามันวิ่งออกมาจากในบ้านอ่ะมางับก้นตอนนั้นเป็นเด็กอยู่ หวาดระแวง มันวิ่งออกมางับ นอกบ้านเราไม่ได้เดินเข้าบ้านเขานะเราก็ไม่ได้เดินแบบ เฉียดใกล้บ้านเขาด้วยเดินห่างมากเหมือนบ้านเขาอยู่ มาติดถนนไหมก็ไม่ติดนะ ถอยออกถนนไปสัก 3-4 เมตรอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นบ้านเขา เข้าไปอีกประมาณ โอ้ยไม่ได้ 3-4 เมตรสิ เกือบ10 เมตรได้มันก็ถึงระหว่างถนนกับบ้านเขาแต่ว่าเขาไม่ได้กั้นรั้วใช่ไหม พอนั้นเสร็จก็ แต่กล้องจะเดินไปข้างนอก แถวนั้นมันจะมีร้านค้าไงถ้าเดินผ่านต้องเดินผ่านบ้านเขาถึงไปร้านค้าได้อะไรเงี้ย แล้วพอ นั้นเสร็จ มันวิ่งออกมาพุ่งมากัดก้นเลย ตอนนั้นจำได้ ร้องเกือบตาย แล้วเขามี2 ตัวด้วยเหมือนจะมาลุมด้วยพอดีป้าแกเจ้าของบ้านเนี่ย แกมันเรียกมันจับเขาแต่แกก็ไม่รับผิดชอบเลยนะแต่กล้องก็ร้องละ ร้องเกือบตายค่ะตอนนั้นคุณยายมีชีวิตอยู่ ยายเขาวิ่งออกมาจากบ้าน แกเทือนหมดเลยแกบ่นเทือนด่าเทือนหมดเลย บอกเลี้ยงหมาอะไรแบบนี้กัดเราตากล้องตัวเล็กนิดเดียวเองไงยายแกมาบ่นเทือนหมดเลยจนสุดท้ายพอหลังจากกัดตากล้องเสร็จเขาก็พาหมาไปไว้ในสวน เนี่ยไม่ไว้แถวบ้านไม่ไว้บ้านเขาละเพราะว่า ชาวบ้านเดือดร้อนมันไม่ใช่มีแค่บ้านเราบ้านเขาอะไรเงี้ยมันมีหลายๆหลังไว้อยู่ก็ต้องผ่านบ้านถนนตรงนั้น แล้วมันดูเอาจริงด้วย จำติดหัวติดตาจำติดสมองตรงนี้เลยค่ะยังจำหน้ามันได้เลยตัวสีแบบ เป็นตัวตะเกียบสีน้ำตาลตาล หน้าตาโคตรดุน่ากลัว เอาไหลไปเรื่อยแล้วนี่พี่ขาวเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งก็จะเรียบร้อยแล้ว เอาละค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ ติดต่องานพี่เถาก็ติดต่อได้เลยนะคะตัวข่าวรถไถภูเก็ต 087-469-9065 นะคะ ย้ำอีกครั้งกับเบอร์โทรพวกข่าวรถไถนะคะติดต่องานได้ทั่วภูเก็ตขายของเบายางเราแล้วก็สักพักแหละ <laughs> อยู่โรงหมอก่อน พบคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ